ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100%นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอเกมตัวของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการอัปเดตตัวของ patch ใหม่กันสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยเขาอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวของกิจกรรมเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เริ่มจากตัวของ Battle Pass ก่อนนะครับ เป็น Battle Pass อันใหม่นะครับนี่นะครับก็เติมเงินครบ 5 วันนะครับ คือเราจะได้ตัวของเหรียญนะครับปลุกดาวแดงนะครับ แต่ว่าเป็นตัวของระดับ R นะครับ จะเป็นตัวของเพกาซัสนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นตัวของหินนะครับปลุกดาวแดงนะครับ อันนี้คือคุ้มมากนะครับ คือเติมวันละ 30 บาท ครบ 5 วันนะครับ เราก็จะได้ของครบทุกอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้รวมไปถึงตัวของเพชรนะครับ ซึ่งตัวของเพชรเนี่ยก็เยอะนะครับ แล้วก็ได้ของดีด้วยนะครับในครั้งนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของล็อกอินต่อเนื่อง 7 วันนะครับ ก็ได้รับตัวของรางวัลตามนี้เลยนะครับ จะเป็นกล่องนะครับที่เราสามารถสะสมได้ครบ 9 ชิ้นปุ๊บเราสามารถเลือกตัวของไม่ใช่เลือกสิเราจะได้ของทั้งหมดเลยใช่ไหมนะครับนี่เพชร800 คูปองอัญเชิญอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวของหินปลุกดาวแดงนะครับ แก่นแห่งเจตจำนงนะครับ ซึ่งดีมากนะครับตรงนี้นะครับก็แจกฟรีไปเลย ต่อมาเนี่ยก็เป็นตัวของชิงสมบัตินะครับ ซึ่งตัวของชิงสมบัติเนี่ยอาจจะเป็นตัวของทอยลูกเต๋านะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีของเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นแต้มนะครับที่เราสามารถปลุก awake ตัวของอาวุธศาสตราได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของหินแดงกับหินสีส้มนะครับผมแต้มเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ 4,000 แต้มนะครับแล้วก็เป็นตัวของหอยเนี่ยประมาณ 12,000นะครับเราก็สามารถซื้อได้สูงสุดเนี่ยคือ 3 ครั้งนะครับก็ถ้าเราเป็นสุลต่านมากๆเนี่ยก็ถ้า 3 อันนะครับก็ประมาณ 36,000 ถูกไหมนะครับโอ้โหจุกๆอยู่นะครับอันนั้นนะครับเราก็เป็นตัวของหินปลุกสัตตานะครับเลื่อนระดับ SR เนี่ยเป็นระดับ SSR เลยนะครับคือเลื่อนจากตัวของ สัตตานะครับที่เป็นสีม่วงเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับสีทองได้นะครับก็ใช้ประมาณ 4,000 แต้มนะตรงนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าสายฟรีเนี่ยนะครับน่าจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายเติมปานกลางเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะทำได้นะครับประมาณนั้นนะครับเราก็จะเป็นของจิปาถะทั่วไปเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของกิจกรรมนะครับการเดินทางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเติมเงินสะสมไปนะครับครบ 7 วันอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้ตัวของโบนัสเนี่ยคืนกลับมาด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ตัวของ quest ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เป็นตัวของดาวนะอันนี้นะครับเรารวบรวมครบ100ชิ้นปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือก item ได้นะอันนี้นะครับ มีตัวของตัวอัญเชิญปรารถนาด้วยนะครับคูณ10แล้วก็เป็นตัวของเลือกสัตว์ตาสีม่วงนะครับแล้วก็ของในร้านค้าในครั้งนี้เนี่ยนะครับคือจะมีตัวของตั๋วดำนะครับมาให้เราซื้อนะส่วนใหญ่นะครับสายฟรีที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวของตั๋วดำนะครับ แล้วก็เป็นตัวของตั๋วอัญเชิญ figure นะครับตั๋วสุ่มการ์ดนะครับผมแล้วก็ตั๋วดำ1ใบนะครับ288เพชรนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกตั๋วสุ่ม figure เหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวของตั๋วดำนะครับนี่นะครับ10ใบเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้ที่เหลือก็จะใช้ตัวของเพชรม่วงนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับก็ที่ผมมองๆนะครับก็ที่คุ้มเนี่ยจะมีตั๋วดำแล้วก็ตัวของตั๋วสุ่มการ์ดนะครับเพราะว่าลดราคามาครึ่งหนึ่งเลยนะครับปกติเนี่ยคือตั๋วใบหนึ่งเนี่ยจะประมาณ320นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเราใช้ตัวของเพชรเนี่ยประมาณ 1,600 นะครับก็เฉลี่ยเนี่ยประมาณใบละ160เพชรเองนะครับคุ้มมากนะตรงนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นตัวของกิจเคียวโกนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนละกันนะครับว่ากิจเคียวโกในครั้งนี้เนี่ยอัปเดตมาเนี่ยคือเล่นยากกว่าเดิมนะครับคือตัวของปะการังเนี่ยเราหาได้ยากมากซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับคือฟาร์มครบไปแล้วนะ1วันนี้นะครับคือได้มาแค่ประมาณ5อันเองนะครับซึ่งการที่เราจะฟาร์มได้เนี่ยมีตัวของบททดสอบทะลวงนะครับแล้วก็บอสบุกลุกนะครับศึกแห่งแอดการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งตัวของการ drop ปะการังเนี่ยจะมีอยู่แค่2ระบบนะครับหนึ่งก็คือจะเป็นบททดสอบทะลวงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวของศึกแห่งแอดการ์ดนะครับส่วนตัวของบอสบุกลุกเนี่ยไม่มีนะครับผม ซึ่งมันฟาร์มยากมากนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดนะครับตัวของรางวัลนะครับอย่างอื่นนะครับในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องลองทดสอบอะไรบางอย่างก่อนนะครับต่อมานะครับก็เป็นตู้ใหม่นะครับก็จะเป็นตัวของตู้สุ่มการ์ดนะครับแล้วก็เป็นตัวของตู้วนนะครับนี่นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับซึ่งตัวของตู้วนเนี่ยนะครับคือเราจะเลือกได้2ตัวนะจะมีตัวของซิฟีดกับตัวของซากะร่างมารนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตั๋วเนี่ยก็ใช้เป็นตั๋วดำในการสุ่มนะครับซื้อได้แค่25 ครั้งเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้นะครับก็ถ้าใครที่ยังปั้นดาวไม่ตันก็ไปจัดกันได้นะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของตู้การ์ดกันสักหน่อยนะครับซึ่งตัวของตู้การ์ดเนี่ยผมได้ทำการลองเปิดไปนะครับแล้วก็ได้ทำการลองดูนะครับว่าทำไมไอตัวของการ์ดม่วงเนี่ยนะครับมันไม่มีการ์ดตัวของหายากเลยนะครับผมก็อยากจะแนะนำทุกคนอย่างนี้ละกันนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบสุ่มนะครับเก็บดองเอาไว้แบบยาวๆเลยนะครับรอจนกว่าตัวของการ์ดม่วงหายากเนี่ยมันจะอัปเดตเข้ามานะครับ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตัวของการ์ดม่วงหายากเนี่ยเวลาที่เราจะทำดาวเนี่ยมันยากมากๆนะครับแล้วคือการ์ดม่วงหายากเนี่ยมันเก่งมันดีนะครับซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยแนะนำว่าให้เก็บดองตั๋วสุ่มการ์ดเอาไว้นะครับถ้าใครที่ไม่รีบนะครับเพราะว่าตัวของการ์ดม่วงปกติเนี่ยคือเราหาได้จากการฟาร์มพอสอยู่แล้วอะนะครับผมเลยมองว่าอย่าเพิ่งไปรีบสุ่มเลยแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะปั้นตัวของการ์ดทองเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สามารถสุ่มได้นะครับซึ่งตัวของอัตราการออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ก็ rate ออกพอๆกับตัวของตัวละครระดับ SSR เลยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นตัวของการ์ดฟ้านะครับการ์ดฟ้าก็รู้สึกว่าน่าจะมาครบอยู่นะมีตัวของการ์ดไชน่านะครับแล้วก็เป็นตัวของ การ์ดของยูนิคอร์นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีการ์ดแบบหายากอีกหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะมาครบแล้วนะน้ำพุย้อนทิศเนี่ยก็มีให้สุ่มเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นการ์ดเขียวนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เป็นตัวของคัมภีร์นะครับ มีแค่นี้เลยนะก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมยังไม่แนะนำว่าให้สุ่มนะก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับต่อมาก็เป็นตัวของร้านค้านะครับซึ่งตัวของร้านค้าเนี่ยนะครับคือเขายังไม่ได้อัปเดตตัวของเหรียญปลุกพลังมาให้เราจริงๆนะครับคือที่เขาได้ทำการแบบว่าส่งมาทางจดหมายเนี่ยนะครับตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมีตัวของเหรียญปลุกดาวแดงมาให้เราซื้อแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีนะครับแต่ว่ามันมีเป็นไอตัวของ เหรียญปลุกดาวแดงระดับ R มาแทนครับนี่นะครับมันคืออันนี้ไว้ทุกคนนะครับผมก็เลยแบบว่าโอ้โหอย่างเซ็งเลยนะครับเพราะว่า ตัวละครระดับ R เนี่ยเราไม่ได้เล่นกันอยู่แล้วอะนะครับแล้วก็ไม่คุ้มค่าที่จะปั้นด้วยนะเพราะว่ามันใช้ตัวของเหรียญสีแบบทองแดงเนี่ย100 อันนะครับผมมองว่าไปเก็บแลกตัวของกล่องอัพหัวใจดีกว่านะครับเพราะว่ากล่องอัพหัวใจเนี่ยมันได้เพชรด้วยไงถูกไหมได้เพชรได้ตัวสุ่มนะครับผมมองว่ามันคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับก็เลยแบบอย่างเซ็งเลยนะครับแล้วมันใช้แบบ100 อันนะครับผมเลยคิดว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นตัวของหินแดงนะครับนี่นะครับหินแดงนี่ก็1เม็ดเนี่ยใช้เหรียญทอง5 อันนะครับก็เรียกได้ว่าใช้เยอะอยู่นะครับก็โอ้โหถ้าเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ยผมจำได้ว่ามันใช้แค่เหรียญเดียวนะครับอันนี้คือใช้5เหรียญนะครับแล้วก็แลกได้1ครั้งต่อสัปดาห์ก็ถ้าใครนะครับที่ปั้นตัวละครตันแล้วเหลือเยอะนะครับก็สามารถซื้อเก็บเอาไว้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตตัวของการเติมเงินนะครับของคลังสะสมของคิโดะนั่นเองนะครับก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีตัวของการ์ดนั่นเองนะครับนี่เป็นการ์ดของชากะนะครับผมซึ่งตัวของการ์ดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวของอัญเชิญนะครับคือเราจะตีตัวของพวกมอนอัญเชิญเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราฆ่าได้เนี่ยเราก็จะเพิ่มโกรธนั่นเองนะครับก็ไอ้พวกตัวของเดดมาร์กหรือว่าเคียวโกที่มันเสกลูกน้องอ่ะนะครับหรือว่ามีอะไรเงี้ยนะครับที่มันเสกร่างปลอมอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเพิ่มโกรธให้กับตัวเองแล้วก็ตัวของการ์ดเนี่ยเราจะสามารถสวมใส่ได้แค่แถวกลางเท่านั้นแล้วก็ตัวของ damage เนี่ยนะครับคือมันจะแรงเฉพาะกับตัวของ monster อัญเชิญนะครับประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าใช้งานกับตัวของ dungeon ได้ดีแน่นอนนะครับคือในดันอ่ะเราเจออยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกPVP เนี่ยนะครับอาจจะเจอน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าคนแบบไม่ค่อยใช้แบบพวกคิวโกหรือว่าเดดมาร์กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด่านเนี่ยคือได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็ลองดูละกันนะตรงนี้นะครับก็เป็นสายเติมอ่ะนะครับสายเติมก็ เอาไปเล่นได้อยู่แล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับใส่การ์ดอะไรก็น่าจะสู้สบายอยู่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือสุดท้ายจริงๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของเกาะ Red Queen นะครับระดับ Elite นะครับแต่ว่าผมยังไม่สามารถเล่นได้นะครับต้องรอเลเวล88 ก่อนนะครับก็ตัวของระบบนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถ้าใครที่เข้ามาเช็คอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเล่นได้นะครับแต่ว่าต้องรอเลเวล88 นะครับโอเคครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวของการอัปเดตตัวของ patch ใหม่นะครับก็รอกันได้นะครับคือไม่แน่ใจนะครับว่าตัวของBattle Pass เนี่ยนะครับคือเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยจะมีให้ซื้อเลยหรือเปล่านะครับเผื่อใครที่แบบว่ามีงบแบบงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบต้องเลือกเติมแพ็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเติมแพ็คไหนเนี่ยนะครับแพ็คเนี่ยผมแนะนำซึ่งก็รอเติมกันได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ